สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งมะพร้าวน้ำหอม อายุ 7 เดือนค่ะพี่น้อง มื้อนี้มารดน้ำมะพร้าวนะคะ บางต้นก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าบางต้นก็ไหม้ ใบไหม้นะคะ ก็มีปัญหาเรื่องด้วงแน่ แล้วก็อากาศร้อนค่ะพี่น้อง แดดจัด มื้อนี้เห็นว่าพายุจะเข้า แต่ก็บ่เห็นมีฝนเลยนะคะพี่น้อง นะคะ อำเภอข้างเคียงตกอยู่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้เป็นอำเภอพะยืน บ่มีฝนเลย ช่วงนี้ก็รดน้ำทุกมื้อค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านี้ก็รดมื้อเว้นมื้อ บางทีก็อาทิตย์ละครั้งนะคะ ตามสะดวก เพราะว่าบางทีพ่อกับแม่ก็บ่ได้มีเวลามาหดให้ อันนี้มะขามเทศ ใหญ่เร็วนะคะพี่น้อง มะขามเทศ ซื้อมาประมาณห้าต้น แต่พ่อลาวบ่มักค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นพืชที่มีหนาม ก็เลยเอาไว้แค่ต้นเดียว ก็เลยกลายเป็นว่าเอาบักม่วงมาลงแทนค่ะพี่น้อง แต่ก่อนมะขามเทศก็ปลูกประมาณตามขอบรั้วนี่ค่ะพี่น้อง ก็เปลี่ยนเป็นบักม่วงกับบักพร้าวแทน กับบักม่วงนี่ก็เติบโตดีอยู่นะคะพี่น้อง เหมาะกับดินตรงนี้อยู่ ดินค่อนข้างจะเหนียว ส่วนมะพร้าวน้ำหอม ก็บ่ทันได้การันตีว่าสิได้ผลบ่นะพี่น้อง เบิ่งจากสภาพแล้ว เพราะบางส่วนบางต้นก็ตายแล้วเนาะ บางต้นก็เอาออกแล้ว ต้นนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมสีทองค่ะพี่น้อง ก็ปลูกไว้ขยายพันธุ์ แล้วก็ปลูกให้เพิ่มความงามให้สถานที่เฮานำค่ะ เป็นอาหารตานำ นี่เป็นมะม่วง ก็ต่อยอดดีอยู่ค่ะพี่น้อง มะม่วง บักม่วงนี่บ่ทันได้มีต้นใดตายเลยนะคะ รอดทุกต้นเลย แต่บักพร้าวนี่ มีบางส่วนที่ทยอยตายไปแน่แล้ว มะพร้าวน้ำหอมสีทอง ปลูกไว้สองต้น ก็รู้สึกว่าเจริญเติบโตได้เร็วอยู่นะพี่น้อง เร็วกว่า มะพร้าวทั่วๆไป ก็คิดว่าจะ เอามาปลูกเพิ่มจักสองต้นอยู่ค่ะพี่น้อง บักม่วง งามอยู่ค่ะบักม่วง นี่ก็เป็นการวางแผน เกษียณเนาะพี่น้อง ก็ ปลูกแล้วก็ฝากผู้เฒ่าดูแล ถ้ามื้อใดว่าง ก็จั่งมารดน้ำ นี่ก็บักม่วง ก็ค่อนข้างได้ผลดีอยู่ค่ะบักม่วง ถัดไปนี่ก็เป็นสระของญาติค่ะพี่น้อง เป็นของหลาน นะ ก็สิมีแต่ของพี่ของน้องค่ะ ตรงโซนข้ามฝั่งนี้เป็นของหลาน ลูกน้า ถัดขึ้นไปก็เป็นของลุง พี่ชายแม่ ถัดไปหั้นก็เป็นของน้า น้าชาย น้าผู้ชาย ขึ้นไปหั้นก็เป็นของป้า ก็เป็นที่มูลที่มัง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เพิ่นแบ่งให้ลูกให้เต้า ขึ้นไปนี่ก็มีแต่ของพี่ของน้อง ขึ้นไปพุ้นก็เป็นไฮ่นาค่ะพี่น้อง เอาไว้ปลูกข้าว นี่ค่ะ สระก็บ่ได้เป็นทรงตรงค่ะพี่น้อง ก็มีเว้ามีโค้ง นี่ก็เป็นส่วนเว้าส่วนโค้ง ก็ปรับไปตามพื้นที่ ส่วนมาทางนี้ก็ ลงบักม่วงบักพร้าวคือเก่า พาพี่น้องมาอัปเดตนะคะ ว่าหลังปลูก 7 เดือนเป็นจั่งใดแหน่ บักม่วงนี่ก็ต่อยอดดีอยู่นะพี่น้อง ก็เริ่ม ให้ได้เห็นหน่วยแล้ว ได้กินหน่วยแล้ว หน่วยสองหน่วย บ่ได้ไว้หลายนะคะ บักพร้าวมาโซนทางนี้บ่ค่อยงามนะพี่น้อง จากที่เคยอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง กะไหม้แหน่ ถอนถิ่มแหน่ นะคะ มีรอดก็แม่นบักม่วง บักม่วงบ่ตายจักต้น ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮาก็เป็นการเริ่มต้น เฮ็ดเกษียณ เตรียมเกษียณไว้เนาะพี่น้อง ก็เบิ่งไปนำกัน ว่า มันจะประสบความสำเร็จบ่ หรือว่าเฮาสิเสียเวลา เสียเงินถิ่มซื่อๆ นะคะ นี่ ต้นนี้ได้กินสองหน่วย นี่ต้นนี้ที่มันตายค่ะพี่น้อง รากเน่านะคะ รากเน่า เกิดจากด้วงค่ะพี่น้อง ด้วงเชื้อรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อากาศอุณหภูมิที่มันร้อนผิดปกติเนาะ มันร้อนแบบร้อนสูง อุณหภูมิสูงกว่าทุกปีค่ะพี่น้อง 42 43 องศาเลยนะคะ ขอนแก่น ต้นใดตายก็หามาปลูกใหม่ค่ะ ก็บ่ทันได้ลดความพยายามเนาะ เฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนไป ตายก็ปลูกใหม่แค่นั้นล่ะค่ะพี่น้อง นี่ก็บักม่วง ก็ต่อยอดดีอยู่นะคะ มะพร้าวก็เป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ต้นน้อยแน่ ต้นสูงแน่ ใบไหม้แน่ ก็เบิ่งไปว่าครึ่งปี ต้นได้ประมาณนี้นะ ตายจักต้น มันก็จะเป็นการประเมินได้คร่าวๆว่า พื้นดินของเฮาตรงนี้นี่เหมาะกับพืชชนิดใดนะคะ คันอันใดบ่เหมาะสมก็ปรับเปลี่ยน ก็เสียเวลาแน่ เสียเงินแน่ แต่บางทีเฮาก็ต้องลองผิดลองถูกอะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพืชบางชนิดเอามาลงก็บ่รอด ต้นนี้ก็ใหญ่กว่าหมู่อยู่ค่ะ ได้น้ำ อันนี้ก็เป็นบักม่วงอีกต้นหนึ่ง ถัดไปนี่เป็นแถวยางนาค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นแถวยางนา พ่อลาวปลูกยางนาไว้เป็นแถว ถ้าผู้ใดสนใจยางนาติดต่อได้นะคะพี่น้อง พ่อลาวอยากขายอยู่นะ เพื่ออยากจะเอาไปปลูกบ้านนะคะ มีหลายต้นอยู่ ขายในราคาที่บ่แพงค่ะพี่น้องนะคะ มาคุยกับพ่อลาวได้ หรือติดต่อมาได้ เบอร์ 063 นะคะ 0360981 ถ้าพี่น้องสนใจเนาะ หรือว่าซั่นก็ทักมาที่เฟซบุ๊กบ้านสวนสายน้ำผึ้งค่ะ นะคะ เพื่ออยากได้ไปสร้างบ้าน ก็ติดต่อพูดคุยกันได้ ราคาก็คุยกันได้ค่ะพี่น้อง ก็เป็นวิถีบ้านๆ ไทบ้านเฮาก็คุยกันง่ายอยู่ค่ะ ก็คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ